วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft 1.6.2 นะครับ เซิร์ฟ Minecraft ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะมีถ้าสร้างเสร็จจะมีมินิเกมหรือตีบอสมาใหม่นะครับ นี่ก็ที่เอาของครับ เนี่ยพวกเอาแอปเปิลทองอะไรเนี่ยแหละครับ นี่อันนี้ก็เอาเกาะแต่ไฟด้านนี้เอาไม่ได้นะครับ เอาเกาะเอาดาบเอาอะไรได้ครับ ในตรงนี้ก็ที่รับภูฟรี ทองฟรีเหล็กฟรีเพชรฟรีนะครับ เพชรกดได้2ครั้ง ทองกดได้2ครั้ง เหล็กกดได้2ครั้ง แล้วก็โพกดได้ตั้ง3ครั้งนะครับ ผมกดไปแล้ว นี่ก็ที่ขายของครับ เนี่ยที่ขายของ แล้วนี่ก็แอดมินของเรา แอดมินของเรา ที่ดูแลเซิร์ฟนี้ก็กับ staff แล้วนี่ก็พวกขายของนะครับ ซื้อของครับพูดผิดขอโทษครับ นี่ก็พวกซื้อของ ซื้อได้ที่นี่นะครับ เนี่ยครับขนแกะ แล้วก็บล็อกควาร์อะไรก็ได้นะครับ เนี่ยโพครับ เนี่ยโพ ซื้อได้ แล้วก็พวกอะไรวะ พวกถ่านอะไรพวกนี้เหล็กทองเพชรมรกตอะไรเนี่ย เอาได้ตรงนี้นะครับ ซื้อได้ตรงนี้ แล้วก็ แป๊บนึงครับ นู่นครับ ตรงนู้นครับ โน donate พวกยศนะครับ เนี่ยครับ เอ็นพวกยศนะครับ เนี่ย บิน VIP SVIP เกมโหมด แล้วก็นักสร้างนะครับ ถาวรทุกอันนะครับ นี่ที่ก็เว็บเติมนะครับ กดนี่มันก็จะมีเว็บขึ้นด้าน ล่าง ให้นะครับ นั่นนะครับเพื่อนผม เนี่ยครับ เนี่ยไอคนนี้ครับเพื่อนผม อันนี้ที่ขายของครับ แต่แอดมินยังทำไม่เสร็จนี่ครับ เนี่ยแต่แอดมินเนี่ยคลิกดูเว็บได้นะครับ เนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับ อ้าวแต่ทุกคนยังงงใช่ไหมครับทำไมไม่มีที่วาร์ป ที่วาร์ปอยู่ที่นี่ครับ มีที่เดียวครับ แอดมินยังสร้างเซิร์ฟไม่เสร็จนี่ครับ ตรงนั้นนะครับ ที่วาร์ปที่เดียวครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราไปเนี่ยมันก็จะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถ เนี่ยครับซื้อโพได้หรือคลิกขวากลับ spawn เหมือนเดิมครับ นี่ครับ คนนี้ก็เพื่อนผมตีแม่ง นี่ครับ นี่ครับตายของไม่ตกนะครับ ตอนแรกแอร์เขาปรับทำตก นี่ครับ มันมากนะครับ ผมบอกไปก่อน ถ้าสร้างเสร็จ นี่ก็บริเวณพวกสปาวนะครับ แอดใจดีนะครับ แอดใจดี ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวนอยู่ที่บ้าน เพราะบ้านมันเสียงดังครับ นะครับ ก็มีแค่โปรโมทอยู่แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ขอจบคลิปโปรโมทเพียงเท่านี้นะครับ บาย